สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องซักผ้าฝาบน Hitachi รุ่น SF-125XE และรุ่น SF-105XE ครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีความจุในการซักอยู่ที่ 12.5 และ 10.5 กิโลกรัมครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับยังได้รับการรับรองด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 อีกด้วยแหละครับ เครื่องซักผ้าฝาบนฮิตาชิทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมาในสีเทา cool grey ให้ความเรียบมีความเป็นมินิมอลเข้ากันได้กับทุกดีไซน์บ้านเลยแหละครับ ขนาดรวมติดตั้งของเครื่องซักผ้าทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ 59 เซนติเมตรความลึกอยู่ที่ 63.4 เซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ 106.5 เซนติเมตรครับก่อนซื้ออย่าลืมเผื่อพื้นที่เอาไว้ติดตั้งเครื่องซักผ้าด้วยนะครับเพราะการติดตั้งเครื่องซักผ้าควรมีพื้นที่ซ้ายขวาอย่างน้อย 1.5 เซนติเมตรครับและตั้งใจจะต่อท่อระบายน้ำเอาไว้ฝั่งไหนนะครับก็อย่าลืมเผื่อพื้นที่เอาไว้อย่างน้อย 9 เซนติเมตรด้วยนะครับและเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนอย่าลืมเผื่อพื้นที่ด้านบนเอาไว้เปิดฝาด้วยนะครับ เพราะสำหรับฮิตาชิแล้วนะครับนอกจากดีไซน์ภายนอกที่สวยงามคำว่าดีไซน์ของเรายังให้ความสำคัญกับการใช้งานอีกด้วยแหละครับ ฝากระจกที่ถูกออกแบบมาให้มองเห็นการทำงานของเครื่องขณะซักนะครับแถมยังผลิตจากวัสดุกระจกนิรภัยที่นอกจากจะให้ความพรีเมียมสวยงามยังให้ความแข็งแรงทนทานเช็ดทำความสะอาดง่ายอีกด้วยแหละครับ นอกจากความแข็งแรงทนทานแล้วนะครับฝากระจกนิรภัยยังมาพร้อมกับระบบสปริงและ damper เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งานครับ ขณะที่เครื่องทำงานนะครับฝาเครื่องจะถูกล็อกไม่ให้เปิดได้ซึ่ง safety นี้นะครับจะช่วยป้องกันอันตรายจากการเปิดฝาเครื่องขณะที่เครื่องกำลังหมุนอยู่นะครับเพราะอาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้ครับ พอซักเสร็จตอนเปิดยกขึ้นง่ายๆตอนปิดระบบสปริงและ damper จะช่วยชะลอการปิดทำให้ฝาเครื่องไม่ลงมาทับมืออย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่านะครับเป็นการใส่ใจความปลอดภัยของผู้ใช้งานทุกขั้นตอนและใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลยครับ การออกแบบ panel ปุ่มกดให้ใช้งานง่ายซึ่งแตกต่างจากเครื่องซักผ้าทั่วไปเพราะเป็นการดีไซน์ที่คิดจากการใช้งานของผู้ใช้งานจริงครับดีไซน์มินิมอลเรียบง่ายเพราะมีแค่ 4 ปุ่ม เปิดเครื่องใส่ผ้าปิดฝากดสตาร์ทแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ 2 ปุ่มนี้คือ 2 โปรแกรมที่พัฒนามาจากพฤติกรรมการซักผ้าจริงๆของคนไทยครับ คือ Shower Plus เพิ่มปริมาณน้ำซึ่งมีแค่เฉพาะในเครื่องซักผ้าฮิตาชิเท่านั้นนะครับที่ให้คุณเพิ่มปริมาณน้ำในขณะที่เครื่องกำลังทำงานได้ Water Power ปรับระดับความแรงในการซัก ฟังก์ชันนี้มีแค่ในเครื่องซักผ้าฮิตาชิเท่านั้นนะครับขณะที่เครื่องทำงานถ้าเรามองผ่านกระจกลงไปแล้วรู้สึกว่าระดับความแรงในการซักยังไม่ถูกใจก็สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อปรับขณะที่เครื่องทำงานได้เลยครับ ด้วยความจุที่ใหญ่นะครับทำให้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเราใส่ผ้าไปเยอะๆ อาจจะซักผ้าได้ไม่สะอาด เพราะว่าผ้าถูกเบียดกันมากเกินไป แต่ลองดูนี่นะครับ ต่อให้เราใส่ผ้าไปเต็มความจุ 12.5 กิโลกรัม ตัวถังก็มีความใหญ่พอที่จะมีพื้นที่เหลือๆ ให้ผ้าได้กลับตัว เรียกได้ว่าต่อให้เราใส่ผ้าเยอะแค่ไหนก็ซักสะอาดแน่นอนครับ และเพื่อความสะอาดที่ล้ำลึกไปมากกว่านั้นนะครับ แผ่นกรองเส้นใยผ้าที่ติดอยู่ข้างถังตรงนี้นะครับ มีขนาดใหญ่ ผลิตจากวัสดุที่ป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรียครับ รวมถึงนะครับช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับก็สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ทำให้ไม่สะสมกันเป็นก้อนเหนียว ซึ่งอาจจะเกาะติดไปกับเสื้อผ้าที่เราซักได้ครับ นอกจากพื้นที่ผ้าได้กลับตัวแล้วนะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชิยังมีฟังก์ชันอีกมากมาย ที่ออกแบบมาเพื่อให้การซักผ้าของคุณสะอาดได้มากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 Step Wash ที่ช่วยให้เครื่องซักผ้าของคุณสามารถละลายผงซักฟอกที่เราใส่ลงไปด้านข้างถังนะครับ เมื่อผงซักฟอกลงไปด้านล่าง จานซักจะทำการตีผงซักฟอก ให้แตกตัวกลายเป็นอนูขนาดเล็กทำให้ผงซักฟอกนะครับกลายเป็นน้ำยาซักผ้าชนิดเข้มข้น ที่พร้อมจะซอกซอนในทุกเส้นใยผ้า เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึกครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีระบบคลื่นน้ำพลังสูงครับ โดยเครื่องจะปล่อยคลื่นน้ำพลังสูงจากช่องปล่อยน้ำด้านข้างตรงนี้นะครับ จะช่วยดันผ้าไปมาทำให้ผ้ากลับตัวได้ดี ให้คุณมั่นใจได้เลยว่าซักสะอาดครับ เรียกได้ว่าทุกฟังก์ชันนะครับจากเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับมุ่งตรงประเด็นไปที่เรื่องของการซักทำให้คุณสามารถซักเสื้อผ้าได้อย่างสะอาดแท้จริงครับ และนี่คือสุดยอดเทคโนโลยีที่มีเฉพาะในเครื่องซักผ้าฮิตาชิเท่านั้นนะครับกับระบบทำความสะอาดถังซักอัตโนมัติ Auto Self Clean นั่นเองครับ เวลาที่เราซักผ้านะครับบางทีเราจะเห็นคราบสิ่งสกปรกนะครับเป็นจุดดำๆเลอะๆทั้งที่เราเพิ่งซักในเครื่องซักผ้าใช่ไหมล่ะครับ แต่พอมองเข้าไปตัวถังนะครับก็เห็นว่าสะอาดเงางามดี สาเหตุเกิดจากตัวถังซักไม่สะอาดครับ คราบสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับจะถูกสะสมอยู่ที่บริเวณรอบนอกตัวถังครับ จะทำความสะอาดได้นะครับ บางบ้านจะต้องจ้างคนมาถอดล้างทำความสะอาดกันยกใหญ่ ยุ่งยากกันไปอีกแล้วครับ แต่ระบบ Auto Self Clean ของเครื่องซักผ้าฮิตาชินี่ครับจะทำความสะอาดถังซักข้างใน และรอบๆตัวถังนะครับทุกครั้งที่เราใช้งานเครื่องซักผ้าครับเพื่อเป็นการลดการสะสมนะครับคราบสิ่งสกปรกที่เป็นสาเหตุให้เสื้อผ้าของเราไม่สะอาดนั่นเองครับเปรียบเสมือนการอาบน้ำทุกวันนะครับย่อมสะอาดกว่าการอาบน้ำครั้งใหญ่เดือนละครั้งเพราะว่าสะสมสิ่งสกปรกเอาไว้น้อยกว่าครับ รวมถึงนะครับยังสามารถกำจัดสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ อย่างพวกเชื้อราและแบคทีเรีย ไม่ให้มาสะสมอยู่ในเครื่องซักผ้าของเราอีกด้วยนะครับ ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ เพราะว่าเขาได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษ Allergy UK อีกด้วยแหละครับ อีกหนึ่งระบบที่ฮิตาชิสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายของเรา หลังซักผ้าเสร็จตอนที่เรานำผ้าไปตาก เพราะว่าบางบ้านนะครับดึงผ้าออกมาทีผ้าติดกันเป็นยวง ทั้งหนักทั้งเสียเวลาที่ต้องแยกทีละชิ้นนะครับ แต่ระบบคลายผ้าหลังปั่นหมาด Tangle Free Finish จะทำให้คุณไม่ต้องปวดหัวกับปัญหานี้อีกต่อไปครับ เพราะหลังปั่นหมาดนะครับ จานซักจะทำการหมุนเบาๆไปทางด้านซ้ายและด้านขวาทำให้ผ้าที่พันกันนะครับคลายตัวออกจากกัน และช่วยคุณสามารถหยิบไปตากได้อย่างสบายมากครับ เครื่องซักผ้าฝาบนฮิตาชิรุ่น SF-125XE และรุ่น SF-105XE ที่มาพร้อมกับระบบทำความสะอาดถังซักอัตโนมัติทำให้ถังซักของคุณสะอาดอยู่เสมอ และช่วยให้เสื้อผ้าของคุณนะครับสะอาดกว่าการซักผ้าในเครื่องซักผ้าทั่วไป ช่วยให้คุณสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้อย่างมั่นใจในแบบที่เป็นตัวคุณครับ
Hitachi, inspire the next.